สวัสดีค่ะเป็นแฟนของพิมพ์ใจค่ะมื้อนี้ก็เสาร์วันที่4กรกฎาคม65ค่ะ กินข้าวง่ายแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ของแฟนๆค่ะที่คอมเมนต์เข้ามา จากคุณสุพิษดียิ่งค่ะก็ เป็นภาษาอังกฤษนะคะพิมพ์ใจอาจสิอ่านบ่ ถือบ่ต้องปานใดค่ะเพราะว่าบ่เก่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณแสวงจันทร์นะคะ ก็ บอกว่าอยากสิฟังเสียงตอบจากน้องเขียวค่ะ แล้วก็คุณเพชร สุธี มาจากสปป.ลาวค่ะ ซึ่ง อักษรขึ้นตัวต้นก็บอกว่าตัวพี่ค่ะก็ ขอความหวังครั้งสุดท้ายค่ะพิมพ์ใจก็สิจัดให้ค่ะ แล้วก็คุณกุ้งบ้านแดงนะคะพุทธสงฆ์บอกว่าบ้านเดียวกันกับ หมอลำพรเพชรนะคะพรเพชรนี่ก็คือไอพรนะคะซึ่งแต่กี้แต่ก่อนก็เคยเดินสาย กับพิมพ์ใจและก็แม่รั่นจวน ดวงเด่นหรือว่า ก็ นานพอสมควรค่ะประมาณ20ปีที่ผ่านมาค่ะ20กว่าปีค่ะแล้วก็คุณ อรไทยนะคะบุตรพล คุณสุพล จันทเสนและก็คุณ สิทธิชัย สร้อยพลาวค่ะ พ่อใหญ่หลุน อีสานบ้าน ก็คือ พิมพ์ใจเองก็อ่านบ่ค่อย เก่งนะคะก็เขียนมาจังไดก็อ่านไปจังสั้นล่ะค่ะ คุณ อิสระนะคะ อัครบุตรค่ะแล้วก็แม่แก้วท่าสร้างนะคะคุณบุญมีค่ะอีกคนหนึ่งนะคะ มาจากเนเธอร์แลนด์นะคะ ภาษาอังกฤษแทงอ่านบ่ออกหลายเนาะคิดฮอดอยากสิฟังอดีตรักวันสงกรานต์ที่ อ่านบ่ออกอะหลายคนค่ะเอาไว้ให้พิมพ์ใจพยายาม อ่านใหม่ละค่ะ แปลใหม่ก่อนค่ะถ้าหากว่าอ่านบ่ถือบ่ต้องก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะที่ เป็นแฟนหรือว่าท่านผู้มีเกียรติแฟนของพิมพ์ใจคอมเมนต์เข้ามาค่ะพิมพ์ใจบ่เก่งนะคะยอมรับว่าบ่เก่งอีหลีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพิมพ์ใจสิล่ำให้ฟัง ก่อนแรกก่อนค่ะ ในก่อนที่สิว่า เสียงตอบจากน้องเขียว เพื่อสิเอาก่อนใดก่อนค่ะแล้วแต่ดนตรีสิมาค่ะ ค่ะพอดีว่าสิฟังเสียงตอบจากน้องเขียวแต่ว่าดนตรีขึ้นความหวังครั้งสุดท้ายค่ะ แล้วว่าโอ้น้อง ความดิ่งหวานของน้องขอ ความหวังครั้งยิ่งใหญ่ ลักลาบตรงกลางหัวใจ ให้พี่งูถือต้องว่าใจน้องมักพี่ชาย หลักความหวังครั้ง ท้ายๆแล้วแต่พี่สิปราณี สิว่าดีหรือเละเธอโตแล้วแต่ใจของเจ้า ขั้นบ่เอาพี่สิปานั่งทิมตามใจแล้วแต่ ละนอกเนื้อจากพ่อแม่น้องก็มีแต่เจ้าพ่อได้ละเพิงพิง ตั้งความหวังไว้อย่างยิ่งพี่อย่าปล่อยให้ผิดหวัง ละขันนักไก่เป็นสาวย่านบ่ยังโอ้ ยน้อยเยอะ
ส่วนมากมันไม่เหมือนดนตรีสดเนาะ
โอ้ยได้ใช้ความอับจากผู้ใหญ่นี้ไปหน้าจะบังหูบังตาสีบังปะอัตการเมื่อก็หวานกดไรน้ำปนไอใจเย็นเห็นว่าแล้วลังเพื่อเดือดีที่เคยมีสมานต่อกันหลังคุณโลกมันหมุนไปคือกับกงล้อคนมามีมั่งพ่อน้องในพ่อจนกินชิ้นเดียวกับโกว่ามาละเปียวในวังยันแล้วน้องบอกกาทองเที่ยวถึงกันหลงเลื่อมตู่ข้าตัวซ้ำไอ้บังของเคยหวานมากลับไปเป็นสมขมปัตเตอร์ขอห่อยามาออกกระสังน้ำก็สาสวยล่างใจเปื้อนสิ่งมองที่ตรอง3 เดือนกว่าที่ตรอง3 เดือนกว่าความรักมัวมัวเป็นกระวนกระวายคิดมากยังไม่อยากจะตายยังคิดเสียดายชีวิตตัวเองหาทางปลดเปลื้องความทุกข์หมดแล้วความสุขมีแต่ความวังเวงมาขอบวชประทีนี้เองไม่ขี่แจกเองหนูจะเพิ่งราคีอาศัยที่อารามกองใหญ่อาศัยที่อารามกองใหญ่ตาสวัสดิ์กัดได้อาศัยร่มโพสังคำเก้าจีผู้กาก็ทั้งมาสิขอภาวนาทดแทนจนสิ้น วันสิ้นวันพระไม่เว้นเคารพกฎเกณฑ์อยู่ในศีลธรรมขอพึ่งอารมณ์เย็นจุ่มชามฉันจะให้ผลกรรมทำชั่วเดิมมา สิ่งที่ข้าหวงแหนข้าก็ทดแทนไปด้วยน้ำตา ตั้งใจได้เจตนาบัดที่ดีกว่าโทษใจเอ้ยเจ้าขอวันให้คนเคยหักกันเป็นแฟนกันแต่กี้เดี๋ยวนี้จะแต่งงานห้องเงียบบ้านเมียนิ่งกินอกตัวภาษาตาจีอย่าได้มีความให้สุขทั้งใจสุขตะไกไปพร้อมทะร้อมกันเข้าตัวเมียและผัวอย่าได้แข่งก่อต่อความ สำรวมหัวใจแก่งแก่ก็ได้พบแสงสีอโนไทยผุดพองจากความไพรสว่างสวัยต่อแสงเรืองรองที่ข้าแส นบริสุทธิ์ตามแนวของพุทธคงไม่มีมนมองผิดหวังมากมายไกลกองอย่าตรวจสมองลืมมันเสียที ดึกดื่นลุกภาวนาดาวบนท้องฟ้าเป็นรัศมีผ่องแผ้วใจแล้วแม่ชีอย่างนี้แหละดีต้องร้อนกระบนขอไก่พ้นกลางวลทุกทีขอไก่พ้นกลางวันทุกทีบวชไปที่ครั้งแรกจะให้แผ่วผ่องใสปัดกระไรนุ่งห่มสีขาวนี้จะเข้าโลกีห่างนี่ก็มาละผลอันนี้แค่มาละผล
สุดยอดมากคุณนายเยี่ยม ยิ้มแน่ ไอ้สมซื้อยิ้มแน่ ต่อไปก็คงเป็น อดีตรักวันสงกรานต์ครับ ใครขอมานะอดีตรักวันสงกรานต์ไอประเทศเนเธอร์แลนด์ใช่ไหม มาจากเนเธอร์แลนด์เนาะ มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับขอมา ไม่ใช่คนเนเธอร์แลนด์นะครับ คนบ้านเราไปอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะวันนี้มาฟัง อดีตรักวันสงกรานต์นะคะซึ่งมาจากคุณบุญมีจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ อันนี้มีดนตรีบ่นี่
มีครับผมมี sound ครับ
อ๋อมีซาวค่ะ
แต่มันจะบีบนิดนึงซาว โอเคบีบเสียงไปนิดนึงอ้าวโอเค
โอ้ โอ้ยได้ใช้วันสงกรานต์สามารถหัวละถึงอายหวนไปถึงปีไก่ที่หอดเรื่องเก่าเก่าใจเป็นสีสาวสาวตาปีเขาวันหลังคิดว่าอายคือสิบ่จิตใจคิดว่าอายคือสิบ่จิตใจบ่หัวจักไฟไฟที่อยู่ข้องไฟเจ้าชีวิตก็พอปานาคนใจละทรมานปลูกอ่างนั่งก็เป็นสาวสาวของเจ้าบ่ไปปีนี้ได้บ้านพระราสงกรานต์ดูประมาณสาวสาววันกันไหลล้นสาวคนจนมีแต่ความกัดกลุ่มพวกภาษามาคุ้มกะลงเล่นเพียงหน่อยดูกะวันบ่น้อยเพลงร้องส่งมา มอนสันพา ตุ๊กตาเอาไว้ข้างหลัง พี่จ๋าพี่จงระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตีถูกตีพี่เก็บได้แต่น้องไม่ไหวถึงจะเก็บหัวใจ พี่จ๋านั่งซึมทำไมสู้เขาไม่ไหวให้ระวังจะถูกตีสาวเอ๋ยสาวหนุ่มแม่กรุงละสงกรานต์ปีนี้ แต่ว่าตัวเราละสิเล่นอยู่ดีๆก็ว่าวิ่งหัวใจ คิดถึงใครเขาคนนั้นคิดถึงแต่วันที่เขาจากไปแต่ปีนี้เขามาไม่ได้แต่ปีนี้เขามาไม่ได้เพื่อความเจ็บใหม่เขาบอกว่าเสียใจ ลงเล่นลงเล่นสงกรานต์สนุกสนานไปได้อย่างไร คนอื่นควงกันเป็นคู่ เมื่อเรายืนดูมันปวดหัวใจสงกรานต์ได้มีเธอปีก่อนสงกรานต์ได้มีเธอปีก่อนตอนนี้มีแต่นอกว่ามีเพื่อนดังคำอยากไก่เจ้ามามรสงกรานต์เจ้าผู้บันก็ร่มลงจมน้ำอ่อนอายคิดพอดหลายยามมาล้มตีฝ่าสินสงกรานต์ปวดมาบัดบ้องกว่าอะไรเลือนมาคือความรักเกินเป็นแล้วว่าปา สงกรานต์ละบ้านเราไม่เหมือนปีเก่าเสียจริงๆเออ สงกรานต์ละบ้านเราไม่เหมือนปีเก่าเสียจริงๆเออเพราะปีนี้มันไม่มีเธอจิตอยากจะเจอก็อยู่ไกลแสนไกล ไปแล้วไปแล้วก็ทำไมไม่กลับมาเยือน2 ปี20 กว่าเดือนน้องขอจันว่ามันไม่กี่วันไกลไปนั่นวันเดียวเป็นอื่นไกลไปนั่นวันเดียวเป็นอื่นขอหลังให้สะอื่นกันงเจ้าว่ามาแนมเบิ่งฟ้ามือมวนสงกรานต์แสนวันทรมานห้องว่าหายพี่ใจเอ่ยห้องว่าหายพี่ใจเอ่ย โอ้ยไปเก็บสิบรอดพี่น้อง เพราะว่าเป็นดนตรีเก่าค่ะ เสียงสูงหลายนะคะต้องขออภัยแต่เป็นแฟนคอมเมนต์ก็มากก็ได้จัดให้ค่ะตามปกติก่อนนี้ พิมพ์ใจกะ บ่ค่อยสิล่ำค่ะเพราะว่าเสียงว่าถึงนะคะ
ถ้าเป็นหนาเวทีคงสิลื่นกว่านี้นะครับเนาะ ถ้าเป็นหนาเวทีดนตรีสดก็คงสิม่วนกว่านี้
เอ้า
มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์แต่ว่าเป็นคนไทยไปอยู่เนเธอร์แลนด์นะครับผม โอเคไม่ใช่
โอ้ยไปแก็บสิวรอดค่ะ
หลอดอยู่โอเค
อ่ะ ก็ตามคำขอมาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาค่ะ อาบานีพิมพ์ใจสีจัดแบบบ่มีดนตรีค่ะเสียงตอนนี้ก็สูงคือกันสำหรับแม่ห้างอ่อนๆนี่เสียงสูงค่ะ แต่เก่ากัน เพราะว่า มันสูงเป็นบางช่วงบางตอนค่ะก่อนล่ำแต่ละก่อนก็บ่ค่อยคือกันค่ะเอามาฟังแม่ห้างอ่อนๆตามที่คอมเมนต์เข้ามากันละกันค่ะ
อันนี้ไหม มาครับผม ครับผมแม่ห้างออนนะครับผม 1 2 3
ละไผ่ อติแม่ห้างมันบอกห่างนอกคือ ละบัดถึงมา ละครหำกะยังได้ ละครหำ กะยัง ได้ โอ้ยได้ใช้เป็นแม่ห่างมันบ่ต่างเป็นสาวแต่ข้าวจอจีก็บ่งามปันห่างเมียวางสางผัววางฟ้าปล่อยไกลเป็นแม่ข้างหน่อยก็คอยได้จูผัวไผเว้าโยว่าห่างแก่ใครขินยาตีขินกันเลยว่าแก่กันนั้นเนินด้วยบังเอิญผัวหักทำตัวหมอผสมโตเป็นผัวพาเมียชั่วบ่คอยปล่อยแม่เป็นแม่ห่างบ่พาสั่งให้นา ห่างหนึ่งนาห่างดอกสะเลเตผัวพาเพปล่อยเมียวางไว้ห้างสองไปผัวเป็นโจรหาปนเหตุว่าตัวเนื้อคนหาปนไปตัวเจ้าตัวเขาแล่นเจงจับเขาใส่กง ถ้าน้องถือตัวว่าเก่งเป็นนักเลงเลยได้นอนตะละหางจำเป็นทิ้งเมียไปหาถึงเป็นแม่ห้างอย่าอ้ออ้ออยู่เลยแม่ห้างมันเฉลียวฉลาดมีความสามารถเพราะความชินความเคยสาวๆอย่าหาว่าเปรียบเลยอย่างฉันนี่เอ่ยมันมีน้ำมีนวล เนื้อยังเต่งยังเต่งแถมใจถึงกว่าสาวทั้งมวล ได้ลูกยิงได้สัตว์ได้ส่วนทุกสิ่งทั้งมวลยังโปกพอหมอดีไผน้อพี่สนใจเช่นแวไผน้อพี่สนใจเช่นแวแวสุดยานางบ้าคนห่างเบิ่งเปียงเถียงเก้าห่างขางตือพังผูกคุกขียังตาสีวาดีก็ยังห่างยังขบเพาะบ่ได้คนคือสั่งเพียงแต่สาวนวลนางเป็นแม่ห่างผัวยาบ่แม่นป้าย่อนเถ่ายามาเว้าใส่ไหล เอาบ่ใจสนใจแน่บ่ลูกวิพอแต่เขาหนีไปจอยทุกวันนั่งตะลอยเป็นแม่ห่างอ้อ กินข้าวปลาก็อึดอยากขาดแคลนติดต่อแฟนก็บ่สมใจมอง ใครรักเธอบ่ใจแม่ใจสอบมาเอาห่างออกไปนอนกอดเจนาเฮา มันพาวข้าวยิ่งแก่ยิ่งมันมาหนาววันนั้นยิ่งแก่ยิ่งสม ยามหนาวนอนไม่มีผ้าห่มว่ายามหนาวลมอยากได้ผ้าห่มตาคนใช่ได้เด้โดดเดี่ยวเปียวกายเชิญเลยอายเชิญเลยใครสองเสียแต่น้องครอบครัวจนจนอย่างอื่นบ่แพ้คนเด้อแม่ห่างอ้อรีบมาต่อรีบมาเอากันทอ เขาลือข่าวกันเกี่ยวกล่าวหนุ่มเรียกสาวกำลังคบเพาะ อย่างฉันไม่ให้ใครเยอะๆยิ่งนี่ก็สาวคบเพาะออกออกวันใจ ตกลงให้เดี๋ยวนี้ไพ่ในใจก็ยังขาดคนอยู่มาเอาสู้จากน้องไปนอนไก่อุ่นดนคนจังน้องบ่ต้องห่วงเงินสั้นเกินฉะนั้นมาพอเท่าไรก็ทำได้เท่าไรก็ทำได้ ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะแฟนๆนี่แหละค่ะก่อนล่ำบางครั้งนะคะมองสูงก็สูงสูงมองต่ำก็ต่ำค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ สุมือนี้ ที่ก่อนล่ำของพิมพ์ใจหลายๆคนที่มาบอกกับพิมพ์ใจว่าอุ้ยอยากสิล่ำก่อน ของพิมพ์ใจหลายๆแต่ว่ามันไปบ่รอดลังเทียเขาบอกว่าเพราะฉะนั้นนะถามว่าเขาบอกว่ามวนบ่มวนหลายแต่ว่าหนูล่ำไปบ่ได้ว่าซั่นว่าเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอขอบคุณที่แฟนๆนะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะพิมพ์ใจกระจัดให้มวนบ่มวนกะอดสาฟังเอากันแล้วกันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ขอฟังลำหน่อยครับผม
ก่อนไหนล่ะคะ
เอา
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาจดหมายจากแม่
อ๋อจดหมายจากแม่เอาเป็นมืออื่นได้บ่ค่ะตอนนี้พิมพ์ใจสิล่ำเสียงตอบจากน้องเขียวก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็มาฟังเสียงตอบจากน้องเขียวว่าหันโทรมาจาก หนองคายอยากสิฟัง จดหมายจากแม่ค่ะพิมพ์ใจก็เลยสิเป็นว่ามืออื่นจังสิจัดให้นะคะมื้อนี้มาฟังเสียงตอบจากน้องเขียวก่อนค่ะเสียงตอบจากน้องเขียวพิมพ์ใจก็บ่ค่อยได้ล่ำค่ะนานๆที่ได้ล่ำก็เลยจับแม่ขึ้นมาอ่านมาว่าให้พี่น้องได้ฟังกันเพราะว่า ก่อนนี้เป็นเสียงตอบจากน้องเขียวนี่อาจารย์คำเกิงท่องจันทร์ค่ะเป็นคนเขียนและกาสำหรับเอิ้นหาน้องเขียวก็คือเฉลิมพลมลคำเขียนให้กับ สลักศิลาทองค่ะเป็นคนล่ำเพราะฉะนั้นก่อนนี้ก็แต่นานๆค่ะพิมพ์ใจก็บ่ค่อยได้ล่ำจักเถื่อค่ะเพราะฉะนั้นมาฟังกันเสียเลยค่ะ ละว่าโอ้น้องเขียวได้ฟังเสียงอายหัวใจ แทบขาดตองเสียงสลักศิลาทองฟังเสียงวอนวอนเอิ่นว่าเขียวเอ่ยเจ้าอยู่ใส และเขียวกลับเมื่อบ่ได้เพราะพ่อแม่เจ้าสั่งลาย ละอายยังงงเสียดายซ้ำอีเขียวผู้ดำ เปื้อ วอนวอนวอนเบา เสียงแฟนเขาฟังแล้วยืนเธอ เสียงเอินหาน้องเขียว เฉลียวหัวใจจนเสื่อ สลักแฟนน้องเคยเจอพ่อแม่ของเธอจะโหดร้ายทารุณ เขียวยังคิดฮอดอายไปแต่ไกลแต่ใจน้องเครื่องคุณ เจ้าอย่ามาแลเลี้ยวคืนรักเขียววิวาจะวุ่น พ่อแม่ท่านมีบุญคุณมันไม่สมดุลเลยตัดใจอำลา โอ้ยได้ใช้ถึงข้าวหน้าชาติที่มามีกิ่งจังคอยพอกันไม่ชาติที่มีแต่ให้ก็พอได้ห่วงหาบนท้องฟ้าเดือนจากเป็นข้าวยังพอมีแสงดาวส่องแสงลงใต้ ว่า เว้าน้ำใจวาสนามันเขียวน้องตัวดำจนเขียวดำปื้อคือทานปากบ่หวานอีกพร้อมถนอมอายบ่ไหว ขึ้นรถได้ถึงที่สีขอพ่อไปถึงสถานีส่องตาหาอาย รถไฟไก่สองขบวนค่อยเจ้าบ่เข็นเลยเพียงเอาจะมาเว้าให้เสียเหลือแต่บังน้ำอ้อยคอยเว้าอ้อยหา กลับมาหาไอสลาไอเตรียมไว้ถ้ามีของมันแว่นพลอย พี่จะมันพี่จะแต่งเนื้อกอยอย่ามาอวดแว่นพลอยอวดคิ้วแต่ใจ เพราะรู้ว่าพี่แต่งงานแล้วน้องเขียวใจแป้วจะกลับไปทำไม เจ๊แก้วฟังแล้วตายใจพอนานปันใดจะกลับมาเหมือนเดิมพี่จ๋าลืมเขียวเสียเถิดอย่าให้มันเกิดความทุกข์เพิ่มเติม รวยล้นน้องไม่เคยเงิมรักพี่เหมือนเดิมแต่อยู่อย่างจำใจเสียงชายใดหวานหวานยังจือเสียงชายใดหวานหวานยังจือน้ำสกุลปื้อปื้อบ่ทันได้เป็นแปลงบ่อยากแย่งของเพิ่นใจมองให้สลักศิลาทองคิดว่าตายเสยอายว่าเขียวมันตายแล้ว โอ้ยต่ำกะต่ำโพดค่ะสูงกะสูงโพดนะคะ
ใช่ว่าเขียวนี่บ่คนอุบลกับคนศรีสะเกษล่ะขึ้นอยู่สีขอ
คนสุรินทร์ค่ะ
คนสุรินทร์บ่ครับ
คนสุรินทร์
สิไปสีขอ
ค่ะสลักกะอยู่สุรินทร์พอดีสลักกะเอิ้นหา
อ๋อ
น้องเขียวน้องเขียวเป็นคนสุรินทร์ค่ะ
โอ้แสดงว่า สาวเขียวนี่คนสุรินทร์
ค่ะ
โอ้ถึงว่า
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
แต่ว่าคนลำนี่คนละเอียดเนาะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะที่ฟังอาจสิบ่ม่วนขอโทษขออภัยแฟนๆ
คนสินึกว่า เสียงตอบของน้องเขียวนี่เป็นอาจารย์เฉลิมพลแต่งบ่แม่นบ่
บ่ค่ะเป็นอาจารย์คำเกิงแต่งค่ะ
อาจารย์คำเกิงแต่งให้
แต่ว่าเอิ้นหาน้องเขียวนั่นเป็นเฉลิมพลวรคำแต่งค่ะ
สลักว่าไผล่ำก่อน
ค่ะ เฉลิมพลอัดให้เขียวอัดให้สลักกรค่ะ
สลักก่อนตอนนั้นเฉลิมพลนี่ได้อัดเสียงไปครับผม
ค่ะ ตอนนั้นยังไม่ทันได้อัดเสียงค่ะ
อ๋อยังทำงานอยู่กับคุณดนวงดนตรีของคุณพิมพ์ใจเพชรลานชัยอยู่เนาะนั่นเนาะ
จ้า
แต่ว่า
เอามาเปลี่ยนค่ะมาเป็นก่อนอื่นก่อนสุดท้ายกันแล้วกันค่ะสำหรับมือนี้ค่ะค่ะก็ จบไปแล้วค่ะเอิ้นหาน้องเขียวนะคะสำหรับมือนี้นะคะพิมพ์ใจกับขอขอบคุณที่แฟนๆนะคะคอมเมนต์เข้ามาหาพิมพ์ใจค่ะชื่นใจแต่ละมือแต่ละวันนะคะเห็นแฟนๆยังบ่ทอดถิ่มพิมพ์ใจอยู่ถึงแม้ว่าบางท่านบางคนนะคะจากเมืองไทยไปอยู่เนเธอร์แลนด์ไปอยู่เยอรมัน
อเมริกาก็มี
ไปอยู่สหรัฐค่ะ
ทั่วโลกครับผม
ทั่วโลกค่ะซึ่งแฟนๆได้ขอพิมพ์ใจมาแต่ว่าคันขอเป็นภาษา ไทยนี่พิมพ์ใจกับภาษาอ่านออกค่ะแต่ว่าภาษาอังกฤษบ่ได้จักโตค่ะ
แต่ว่าคุณนายเยี่ยมเขียนมาเพลงนี่ก่อนลำเป็นภาษาไทยแต่ว่าชื่อนี่เป็นภาษา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะพิมพ์ใจก็เลยบ่เก่งนะคะเพราะฉะนั้นอ่านผิดอ่านถูกค่ะแฟนๆขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะมื้ออื่นติดตามใหม่กันแล้วกันนะคะคอมเมนต์เข้ามาค่ะพิมพ์ใจสิจัดให้สวัสดีค่ะ